สวัสดีครับ ผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนัดที่ 4 เป็นการพบกันระหว่างทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเตะกันในคืนวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายนเวลาตี 3นะครับหรือตรงกับวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยที่สนามปาร์คเดอะแพรงนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งชาวบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนกันละกันนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับหลังจากชนะทุ่มท้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่แล้วนะครับด้วยการบุกไปถล่มเลเวอร์คูเซ่นนะครับ7-2นะครับเปเชก็กลับมาเล่นบอลลีกต่ออีก 3 นัดนะครับบุกไปชนะเบรส 3-0 ตามมาด้วยสะดุดในเกมพบกับลอริยงเมื่อกลางสัปดาห์ 1-1 อย่างไรก็ตามหลุยส์เอลิเก้นะครับและลูกทีมเนี่ยยังรักษามาตรฐานเกมรับในบ้านได้ดีนะครับด้วยการเอาชนะนีสไป1-0 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับท่ามกลางเกมที่อึดอัดนะและต้องใช้ความพยายามอย่างหนักนะครับกว่าจะใช้คว้าชัยได้สำเร็จนะครับโดยได้ประตูชัยช่วงนาทีบาปนะครับ90+5 ลูกเตะมุมนะครับลีคังอินเปิดให้ควารัสเคเลียโหม่งเช็ดไปเสา2นะครับและกอนซาโลรามอสพุ่งโหม่งจ่อๆไม่พลาดนะครับส่งให้แฟนบอลในปาร์คเดอะแพงระเบิดเสียงเฮพร้อมการฉลองลงเล่นครบ100 นัดของดาวยิงโปรตุเกสด้วยนะครับเป็นประตูชัยสำคัญของเจ้าตัวทีเดียวนะครับ ชัยชนะเกมนี้นะครับเปเชเนี่ยยืนจ่าฝูงลีกเอิญอย่างเหนียวแน่นนะครับและเก็บแรงใจสำคัญก่อนเกมใหญ่ๆนะในแมตช์นี้เลยนะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะประจำสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับใน UCL จะเปิดรับนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับลุยส์เอลิเก้และกอนซาโลรามอสก็เปิดใจนะครับหลังเกมที่เฉือนนิสท้ายเกมนะครับลุยส์เอลิเก้บอกว่ามันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะการได้ประตูในช่วงวินาทีสุดท้ายและบรรยากาศที่สุดยอดจากแฟนๆที่ร้องเชียร์ตลอด 94 นาทีเรามีทัศนคติที่ดีร่วมกันการคว้าชัยแบบนี้ถือว่าสมควรอย่างยิ่งทุกคนมีความสุขมากดีใจกับกอนซาโลและทีมด้วยการลงเล่นครบ100นัดให้ปารีสเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาทำได้ดีในช่วง 15-20 นาทีแรกและประตูนั้นสำคัญต่อความมั่นใจของตัวเขาเองและทีมของเราด้วยส่วนกอนซาโล รามอสนะครับก็สัมภาษณ์บอกว่านี่เป็นเกมที่พิเศษมากสำหรับผมเป็นวันที่สำคัญประตูนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปิดท้ายค่ำคืนนี้เราทุกคนพยายามอย่างหนักเพื่อประตูนั้นและเล่นได้ดีมากในช่วงนาทีท้ายต้องใช้สัญชาตญาณและการเล่นเป็นทีมถึงจะทำสำเร็จมาสำคัญกับเกมลีกและเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ชนะมาการเก็บ3แต้มครั้งนี้ช่วยให้เรามั่นใจขึ้นและรักษาจังหวะของทีมได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของหลุยส์เอลิเก้และกอนซาโล รามอสนะครับก่อนที่จะเปิดบ้านรับบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าฟอร์มเนี่ยโหดจัดๆเลยนะนำจ่าฝูงบุนเดสลีกานะครับพร้อมสถิติชนะรวด 9 นัดซัดไป 33 ลูก เสียเพียง 4 ลูกนั่นเอง โอ้โหมันจะแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้นะครับเรียกว่ายังไงก็นอนมาในการเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเพราะฉะนั้นเนี่ยนัดนี้เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงน่าจะใส่เต็มหนักๆเข้าไปเลยแน่นอนนะครับ บุนเดสลีกาในการนี้นะครับกล่าวได้ว่าทีมของเวซองคอมพานีเนี่ยทำให้การแข่งขันเนี่ยมันเหมือนจะหมดนะครับให้ทีมอื่นหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วอะนะครับน่าจะมีทีมเดียวนี่แหละนั่นคือบาเยิร์นมิวนิกนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็เจอกับเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ถล่มไป 3-0 นะครับโดยก่อนหน้านี้บาเยิร์นเนี่ยมีสถิติที่ไม่ดีนักนะครับไม่ชนะทางเลเวอร์มาในลีกนะครับนานถึง 5 เกมด้วยกันนะครับก็ก่อนหน้านี้เลเวอร์ก็คุมทีมนะโดยคุณชายของ แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็คือซาบีอลองโซที่ตอนนี้ย้ายไปคุมทีมเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในลีกที่เจอกับทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับวาซองคอมพานีปรับทีมใช้ตัวสำรองถึง 7 ตำแหน่งจากเกม DFB โพคาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับบาเยิร์นครองเกมตั้งแต่ต้นนะครับส่วนเลเวอร์ก็เน้นสวนกลับนะครับแต่กลับกลายเป็นว่า บาเยิร์นเฉียบคมกว่านะครับเมื่อบิซอฟแทงทะลุให้กับแซกนาบี้นะครับยิงเปิดสกอร์ฉลองการเล่นบุนเดสลีกานัดที่ 250 นะครับและประตูที่ 95 ในลีกด้วยนะครับจากนั้นไลเมอร์นะครับคอลาไลเมอร์ก็เปิดให้นิโคลัสแจ็คสันมงจอเป็นประตูที่2นะครับและก่อนจบครึ่งแรกนะครับ ผู้เล่นของเลเวอร์นะครับสกัดลูกเปิดของราฟาเอลเกเรโรเข้าประตูตัวเองนะครับเป็น 3-0 นะครับ ก็ครึ่งหลังนะก็มีการส่งนะครับผู้เล่นหลักๆลงมายืดเส้นยืดสายบ้างนะครับแต่ก็ไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับก็จบไปที่ตอนนี้แบบไม่ลำบากเลยทีเดียวนะครับไวซองคอมพานีอธิบายสาเหตุนะที่ตัดสินใจพักแกนหลักอย่างแฮร์รี่เคน ลุยดิอาสและไมเคิลลูเซ่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องนะครับรับมือกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับมันก็จะเป็นเกมที่ ยากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เก็บตัวหลักไว้ดีกว่านะครับแน่นอนว่าเราจะเล่นได้ดีกว่านี้เมื่อแฮร์รี่เคนลงสนามและอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแต่วันนี้รู้สึกว่าผู้เล่นคนอื่นพร้อมเหมือนกันและตอนนี้เราได้แฮร์รี่ที่สดเต็มที่ทุกคนมักถามผมว่าเมื่อไรจะได้พัก เมื่อไร ดีอาร์สจะได้พักวันนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็บันนีย้ำนะครับว่าบรรดานักเตะตัวหลักเนี่ยเข้าใจการตัดสินใจของตัวเองเป็นอย่างดีพวกเขาเนี่ยเป็นมืออาชีพทุกคนเข้าใจสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนหลุยส์ดิอาร์สหรือไมเคิลโอลิเซ่พวกเขารู้ดีว่าตอนนี้เราจะต้องบริหารจัดการทีมอย่างไร กุนซือของบาเยิร์นนะครับยอมรับว่าการเปลี่ยนทีมมากถึง7คนมีความเสี่ยงแต่ผลลัพธ์ก็ออกมาได้อย่างน่าพอใจเพราะฉะนั้นพร้อมที่จะเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Head to Head กันบ้างนะครับ Head to Head และสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีม เคยเจอกันมานะครับทั้งหมด 10 ครั้งนะครับเปแอสเชชนะ 3 บาเยิร์นชนะ 7 นะครับ ล่าสุดเจอกันในรายการ FIFA Club World Cup นะครับช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงชนะไป 2-0 นะครับ สำหรับตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงมี 2 คนนะครับอียาซาบันยีนะครับแล้วก็ดูเอในส่วนของบาเยิร์นก็จะมีอัลฟอนโซเดวิสฮิโรกิอิโตะนะครับจาเมลมูเซล่านะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับชนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว 3 นัดติดต่อกัน ส่วนบาเยิร์นชนะใน UCL มาแล้ว 3 นัดติดต่อกันเช่นกันนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนบาเยิร์นมิวนิก5นัดหลังสุดทุกรายการชนะรวดเลยนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงยังไม่แพ้ใครในบ้าน 7 นัดหลังสุดบาเยิร์นชนะติดต่อกันมา 18 นัดรวดบาเยิร์นชนะติดต่อกันมาเป็นในการเป็นทีมเยือน 10 นัดรวดบาเยิร์นยังไม่แพ้ใครใน 20 นัดหลังสุดเปแอสเชยิงได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 7 นัดหลังสุดบาเยิร์นยิงได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 18 นัดหลังสุด ถ้าเปแอสเชยิงนำก่อน 1-0 ในบ้านโอกาสชนะ 84% ทั้ง 2 ทีมทำคลีนชีตมาทั้งคู่ปารีสแซงต์แชร์แมงมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 2.56 ประตูต่อนัดบาเยิร์นมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 2.47 ประตูต่อนัดนะครับ ในส่วนของนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเปแอสเชนะครับเป็นแบลลี่บาโคล่าปีกซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสนะครับวัย 23 ปีก็ไม่รุ่งแล้วนะก็อยู่ในช่วงกำลังพีคเลยนะครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมในตอนนี้ลงเล่น 14 นัดทุกรายการยิงไป 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์มีส่วนร่วมและสร้างโอกาสและแอสซิสต์ให้กับทีมได้ดีมากๆนะครับและสถิติในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเจอกันมาแล้ว 2 ครั้งยังยิงประตูไม่ได้นะครับโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะว่าถ้า นะครับทางหลุยส์เอริเก้ยังอยู่เนี่ยเขาก็น่าจะยังอยู่กับทีมแต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนโค้ชมาอะไรผมว่าย้ายทีมแน่นอนนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นใครไปไม่ได้แฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย 32 ปีนะครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว 15 นัดทุกรายการยิงไป 22 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ไม่เพียงแต่ยิงประตูเก่งนะครับแต่ในช่วงนี้ลงเล่นให้กับทีมในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ที่ยอดเยี่ยมสามารถจ่ายบอลทะลุช่องหรือวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำสถิติในการเจอกับเปแอสเชเจอกันมาแล้ว 2 ครั้งนะครับยังยิงประตูไม่ได้นะครับ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเดลิซี่ดูเอนะครับเจ็บกล้ามเนื้อยังไม่หายและอุยาซาบันยี่จะถูกแบนในนัดนี้นะครับที่เหลือก็พร้อมลงสนาม อย่างไม่มีปัญหานะครับน่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนนะครับสำหรับหลุยส์เอริเก้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูมือ 1 ลูก้าเชวาลิเย่ กองหลัง 4 คนแบ็คขวารับฮาคิมี่เซนเตอร์ฮาฟใช้มากินยอสกับวิลเลียมปาโชแบ็คซ้ายเป็นนูโนเมนเดสกองกลาง 3 คนเจ้าเนเวสวิตินยาและฟาบินลุยนะครับกองกลางชุดใหญ่เลย ข้างหน้า 3 คนนะครับทางขวาเป็นควิชาควารัสเคเลียหน้าเป้าเป็นอุสมันเดเบเล่ทางซ้ายเป็นแบลลี่บาโคล่านะครับโอ้โหนี่ก็ถือว่า ชุดนี้นะครับเต็มที่แล้วแหละนะครับน่าจะสนุกนะในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับใครเป็นแฟนเปเชก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับชุดนี้ไหวไหมนะครับในการเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ไปดูกันทางฝั่งทีมเยือนนะครับบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับอัลฟอนโดเดวิดนะครับพักยาวนะจากอาการเจ็บเข่าตั้งแต่มีนาคมฮิโรกิอิโตะยังไม่ฟื้นตัวจากปัญหาเจ็บข้อเท้าจาเมลโมเซล่านะครับหลังจากที่เจ็บนะในศึก ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยก็น่าจะใกล้กลับมาลงสนามแล้วนะคาดว่าน่าจะพร้อมในช่วงก่อนเดือนธันวาคมนะครับแน่นอนว่าไวซองกัมปานีนะครับพักตัวหลักมาอย่างเต็มที่จากนัดที่แล้วนะครับเพื่อจะแก้มือกับปารีสแฮร์รี่เคนพร้อมลงสนามเต็มที่เลยนะครับนัดนี้นะครับโดยอาจจะมีนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยคอยสลับสับเปลี่ยนเช่นเคยนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับมานิเอลนอยเออร์กองหลัง 4 คนแบ็คขวาโจซิฟสตานิซิสเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนโจนาธานทากับไดโยอุปเมกาโนแบ็คซ้ายเป็นราฟาเอลเกเรโรกลางรับ 2 คนโจโชคิมิดยืนคู่กับเอสดาพาฟโลวิช ตัวรุก 3 คนนะครับทางขวาไมเคิลโอลิเซ่ ตรงกลางนะครับใช้แซกนาบี้คอยปั้นเกมนะครับทางซ้ายเนี่ยเป็นหลุยส์ดีอาร์สนะครับหน้าเป้าแฮร์รี่เคนนะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเคี่ยวในบ้านนะครับเสียไม่เกิน 1 ประตูในลีกตลอด 6 นัดหลังในรังตัวเองนะครับแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ 4 จาก 5 นัด ส่วนบาเยิร์นก็ฟอร์มดุนะครับไม่แพ้ใครมา 18 นัดติดต่อกันแถมยังยิงประตูแหลกลานเลยนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับขออนุญาตทายผลนะครับเสมอกันไปแบบสุดมันแน่นอนนะครับ2-2 นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
เคยฝันไหมครับว่าจะได้ไปยืนอยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์ฮาลามาดริดณซานติเอโกเบอร์นาบิวเพจไปดูบอลขอมอบประสบการณ์ครั้งสำคัญ ส่งท้ายปีที่แฟนเรอัลมาดริดตัวจริงรอคอย ทริปนี้ไม่ใช่แค่การชมเกม แต่คือโอกาสสัมผัสประสบการณ์ ฟุตบอลระดับโลก ด้วยตาคุณเอง ชมสดเรอัลมาดริดในบ้านถึง 2 นัด เริ่มต้นด้วยเกมลาลิก้าเจอเซลตาบีโก ต่อด้วยแมตช์หยุดโลกที่ทุกคนรอคอยศึกแชมเปี้ยนลีกปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สุดแห่งความมันรอคุณอยู่ นอกเหนือจากเกมในสนาม เราเตรียมการเดินทางที่สมบูรณ์แบบไว้ให้คุณทั้งการเที่ยวชมเมืองมาดริดอย่างเต็มอิ่ม เยือนเมืองมรดกโลกอย่างโตเลโดและเซโกเวีย ชมระบำฟลามิงโกอันเลื่องชื่อ พร้อมเจาะลึกทัวร์สนามเบอร์นาบิวโฉมใหม่ เดินทางอย่างมีระดับกับสายการบินเอมิเรตพักโรงแรม 4 ดาวใจกลางเมือง แพ็กเกจนี้รวมทุกอย่างไว้แล้วเพื่อคุณ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดจริง ๆ ครับ โอกาสชมเรอัลมาดริดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบติดสนามไม่ได้มีบ่อยครั้ง สอบถามและสำรองที่นั่งด่วนที่ inbox ของเพจไปดูบอลหรือแอดไลน์ @gotostadium ครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ